คลิปนี้ตอนอยู่ที่สกลนครครับ ไปเยี่ยมหลาน ตอนเช้าเช้าเขาไปเก็บเห็ดกันครับ ไม่ได้ตามไปเก็บ ไม่ได้ตามไปถ่าย แต่เอาภาพมาให้ชมกันครับ
ข้าวหลาย ฝนตกค่ำมา ฝนตกค่ำนี่ โอ้ย ได้หลาย
บ่ไปกินข้าวก่อน
กินมาแล้วเด้
ฮะ
กินแล้ว หมู่เพิ่นห่อไปโคก ไปบอกเขาอยู่โคกเขาก็ปั้น
แล้วมันคือเห็ดอีหยังซั่น
เห็ดการ์ตูน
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 เห็ดการ์ตูน กินได้บ่ล่ะ
ได้นะ
ก็เห็ดกอแดงนี่ล่ะ เห็ดกอ
เห็ดกอแดง
เห็ดกอใหญ่
กอแดงใหญ่แม่นบ่ เออ ต้นนั้นมันบานแล้ว มันบ่ต้นนั้น ต้นนั้นมันบานแฮงแล้ว
จ้า แม่น อันนี้มัน
อันนี้ดอกตูมเขา
ดอกเขากำลังเป็นสาว
เอาล้าง ล้าง ล้าง สิได้กิน เนี่ยครับ กล้วยตัวนี้ต้นใหญ่มาก เห็นไหมครับ ดูต้น ดูใกล้ๆ
ขึ้นมาหน่อยหนึ่งตาย
นี่ครับ ต้นใหญ่มาก
แต่ว่ากล้วยอันนี้
สูง อันนี้เครือเขาครับ เครือ
แม่น แล้วก็มี
กำลังติดลูกอยู่ครับ ดูใกล้ๆ เนี่ยครับ มันจะมืดนิดนึง เขาเรียกกล้วยนวลครับ กล้วยนวล
ไปตัดเขี้ยไปนี่
ต้นใหญ่มาก อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่ง เป็นต้นเล็กครับ ยังไม่ติดเครือ สวยครับ สวย ปลูกประดับนะครับ ปลูกประดับอย่างสวยเลย กล้วยนวล
หลายท่านอาจจะลืมไปแล้วครับ โรงสีเป็นยังไง เอามาให้ชมกันครับ
ดูความสมบูรณ์ของดินครับ จะเห็นขี้ไส้เดือนครับเนี่ย ถ้าฝนไม่ตกจะเห็นสูง ใหญ่กว่านี้อีกครับนี่ฝนเพิ่งตก แล้วเขาก็เพิ่งออกมาใหม่นะครับเพิ่งขี้ใหม่ๆเลยครับ ดินที่นี่สมบูรณ์จริงๆครับ อันนี้ไม่ใช่ภูเขานะครับ เป็นขี้ไส้เดือนครับ มูลไส้เดือน เยอะมาก